จอดด่วน
อะไรนะ
ตลาดนัด
ตลาดนัดกุดเรือคำ
กุดเรือค
เลยรถปลากำลังเข้าซองจอดในช่อง
ลุงรีบจอดทันทีเพราะว่า
ล็อกที่เขาจองเอาไว้นั่นไง
จะซื้อไปฝากช่างที่ทำงาน
พอดีเลย
ำจ้ะ
ดูดูนี่เขากำลังถอยเข้าซองช่องของเขานั่นน่ะ
สาม
โอ
ฮะ
้
ไหน
ปะ
อ๋อ
นั่นน่ะไปแม่พี
ปะปะแม่พี่
มากล้องแม่พีมา
เออเอา
แม่พีไปซื้อจัดการเลย
อ๋อเหรอโอเค
เอา
วิ่งไปเดี๋ยวเขาจะไม่ต้องลงเหมาหมดเลย
โอ้ให้ ให้เขาตั้งก่อนไหม
ไม่ไม่
อะ
ไปเหมาหมดลำเราไม่ต้องลงแม่พีเหมาหมดเลย
เออ
บอก
เหมา
ลุงให้มาเท่าไหร่
นี่เขาจะจ่ายไหมเนี่ยเขาจะให้เราไหมน่ะทั้ง เนี่ยหมดลังน่ะเท่าไหร่นะ
เหมาหมดรางได้ตังมาสี่ร้อย
สี่ร้อย เอ
โอ้โหเสือ
อ สี่ร้อยหก
เอาไปไปไปรีบไป
สี่
ไป
รีบไป
ร้อยแปดสิบ
ไปไป
เขาจะได้ยกเบาๆไง
นั่นนั่นเขาเขาย้ายไปตรงไหนแล้ว
มันยังไม่ได้เขา
เออเขาจะเข้าซองเขาจะเข้า
มันยังไม่ตรงเออ
เพิ่งมา
ซอง เออเออเออ
มันยังไม่ตรง
โอ
โอ
ไม่ถ้าเราเห้
้
อะ
มาหมดเขาก็ไม่ต้องลงไง
อันอันนี้อันนี้ตลาดนั้นเขากำลังตั้งอยู่เขากำลังตั้งอยู่เด้อพี่น้องนี่
เริ่มมาแล้ว
เออ
ก็เป็นตลาดที่เรามาประจำนี่แหละ
ตลาด กำลังกำลังจะวางไงเขาเริ่มวางกันแล้วเพราะว่าบ่าย
โอ้โห
นี่เขากำลัง
ใช่
สามแล้ว
กางร่มทยอยกางร่มทยอยกางเต็นท์กางผ้าใบ
อืม นั่นแหละ
ปะ
มาเราไปถามตรงนี้ไหม
ไป
เราประเดิมเลยเขาต้อง
อืม
เรา
มีจัง
ใช่ไหม
ต้องถามก่อน
เป็นเราเวลาเราไปขาย
ใช่ปลาไหม
สอง
ของนะเวลาแบบว่า
เออเออ
ใครมาซื้อตั้งแต่แบบยังไม่ตั้งร้านเราจะปลื้มมาก
เขามันจะเฮง
เออมันจะเฮงมันจะปัง
เสือเสือ
ฮะ อะไรอ่ะ
เราเก็บได้นี่ของเธอ
อ้าวมันหลุดมา อ้าวแล้วแบตไปไหนทำไมถุง
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ถุงแบตถึงมาด้วย
มันจะได้เท่าไหร่สี่ร้อยเจ็ดสิบ
นี่เออ เอา
ต้องถามเขาก่อนว่าโลละเท่าไหร่
โอ้โห
โลเท่าไหร่
ไม่
เอาเลยเนอะ
เอาเลยถามเลยเขาจะได้หมานหมาน
เนาะ
แต่เราก็ต้องเก็บตังค์ซื้อต้นหอมผักชีแล้วได้ด้วยนะ
เออ เออเออ
เรามีต้นหอมผักชีมีของย่าไง
ไม่ต้นต้นหอมเราปลูกไว้อยู่
อ่า
ของย่าก็มี
ตรงตรงท่อท่อใหญ่ๆนั่นไง
ร้านนี้โลเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า โอ
อ๋อค่ะ
้
ดีต้องการพอดีค่ะจะมาประเดิมเป็นคนแรกเลย
พอดีจะประเดิมก่อน อืม
ครับ
อย่าพอดีว่าจะไปแล้วพอดีเจอพอดีเลยรีบรีบแวะก่อน
ทีแรกก็พูดกันอยู่ว่ามีไหมอ่ะตลาดตรงนี้มีปลานิลสดขายไหมเห็นเจ้ามาพอดีเลี้ยวรถกลับเลย
อันนี้เฮียเฮียเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs>
ไปรับมาจากท่าบ่อครับ
รับมาจากท่าบ่อ
หนองคาย อ๋อไปรับมาจากหนองคายนะฮะคุณผู้
เออ
คือเจ็ดสิบห้าอ่ะเท่าไหร่นะ
ชม
ไม่ใช่ปลานิลใหญ่นะเป็นปลานิลรุ่นกลางนะ
รุ่นกลาง
รุ่นกลาง
อ๋อดูก่อนว่ากลางขนาดไหน
เออเอา
ไหนรุ่นไหนก็เอา
อ่าไม่เป็นไรพ่อค้าบอกว่าอยากขายเพราะว่าจะได้ประเดิม
โอ้ อ๋อไม่ไม่ใช่รุ่น
ปลานิล
อืม
ตัวใหญ่
จาก
อืม
นึกว่าตัวใหญ่มาตัวละโลละโลกว่า
ท่าบ่อ หนองคาย
เออ
โอ้
นั่นแม่ค้าลงมาแล้วกำลังโอ้ มาประเดิมปลาประเดิมปลา
ต้องดูก่อนว่ารุ่นขนาดกลางแบบเท่าไหน
อืม เขาใส่น้ำให้ปลามันตาย
แล้ววันอื่นไปขายที่ไหนครับ
วัน พรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหน
พัก พรุ่งนี้พักหนึ่งวันวันอาทิตย์
อืม
วันจันทร์
ปกติเราจะไปที่ตลาดนะคะ
เราจะวิ่งตลาดนัดเนาะ สายตลาดนัดเขาจะวิ่งตลาดนัด
ก็น่าจะดูแบบวันวันนี้มีตลาดที่ไหนที่ไหนประมาณนี้เนาะ
อืม
ทีมของเขาอะ
อืม
เขาก็จะไปด้วยกัน
เพราะว่าเขาเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าวันไหนที่มีตลาด
อ๋อ
เขาก็จะไปขาย
อืม เขาก็ต้องจัดร้านก่อนนะ เขาจัดร้านก่อน
ใช่เออเรามาแบบเพื่อนไม่ได้ตั้งตัวเลยเนาะ
อืม แม่น
เพราะลูกค้ามาแบบพ่อค้ายังไม่ตั้งตัวเลย ก็ขอวางก่อนเด้อเพื่อนบอก โอ้
อืม อ่า ตลาดนัดกำลังจัดของกันอยู่
อันนั้นเขาขายอะไรเนี่ย
ฮะ
ไหน
ร่มเขียวอ่ะ
เสือหมึกย่างที่เธอชอบไงนี่ไง
ไม่รู้สิ ไม่เป็นขนมนะ
เหมือนขนมเลย
เสือ เราเลาะก่อนไหมให้เพื่อนจัดก่อนไหม
ไป ไป เออ ใช่ใช่ไปเลาะเลาะไปเขายังไม่ได้เปิดเพลงเขายังไม่ได้เปิดเพลง
ก็เดินเดินนี่แหละเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่เอาหมวกลงมากันเนี่ย
ไม่รู้สิ ก็เธอไม่เอาฉันก็ไม่ไม่เอา
โอ้โห
เอาไหมแตงโม
นี่ ฮะ
แตงโมแตงโมแตงโม อ๋อนี่ไงมันคือขนมปังทอด
เขาเรียกว่าแซนด์วิชทอด
อืม
แซนด์วิชทอด
เอาเป็นแซนด์วิชทอดเหรอ
เขาแบบแบบใหม่
วันนี้เราไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
เออ เหรอ
ตั้งแต่เด็กจนโตมาอายุยี่สิบสองเราไม่เคยเห็นเลยแล้วเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ย แซนด์วิชทอดเพื่อนๆ
ดูดูดูน้อง น้องก็จะขำเธอไหม น้องก็จะขำเธอไหมแล้วนั่นเขาขำเธอจริงๆด้วย
เอาไปฝากเอาไปฝากมีน้อย
เออ เอา
ขายยังไงครับ
อืม
ชิ้นละสิบห้าค่ะ
ชิ้นละสิบห้า
ชิ้นละสิบห้า
เดี๋ยวมีตังค์อยู่สักหน่อย
อืมแซนด์วิชทอด
ไปฝากสาวสวยเอาสองชิ้นครับ
เอาปูอัดหรือหมูหยองคะ
เอาเอาอย่างละอันครับผม
อืม
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้พี่น้องกำลังตั้งร้านกันอยู่ โอ้ย เธอฝากลูกสาว
คืออะไรน่องไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอด เค เอฟ ซี
อืม
อ้าว เป็นไงตัว
อ่าเดี๋ยวลองชั่งก่อน เอาสัก
ตัวนี้ตัวนี้
อ่า โลละเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าค่ะ อ๋อสามโล
มาไหมพี่มากล้องมา เดี๋ยวไปเบิ้งเลย
คัดเอาตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
เออ
อืม
โอ้ไปแล้ว
เออปลาสดมากเลยกระโดดเยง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 เลย
<laughs>
เอาเข้ามาที่บ้าน คัดตัวใหญ่ๆอ้วนนี่แหละ เบิ่งตัวใหญ่ลงมาอีกแล้วล่ะ เขาพอๆกัน ตัวใหญ่ เล็ก เล็กค่ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่ลงมา
คือตาเป็นอะไร
โอ้โฮ ต้องมาคัดไซส์
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
สดของแท้
อย่าดิ้น โอ้ยยังกระโดด ยังเบายังโดด แต่สร้างนะ
แม่พีต้องถอยเลยงาน แม่พีต้องถอยเลยงานนี้ เดี๋ยวเจอ เอา <laughs> มันสดจริงๆ เสือ
โอ้ยมันไม่ยอมไปกับเราเลย
<laughs> มันบอกว่า
เอ ไอ เอ ไอ มันจะให้ผ่านไหมเนี่ย
อะ
เอ ไอ มันจะให้ผ่านไหมเนี่ย
<laughs>
ทรมานสัตว์ เอ ไอ ทอม
แม่พีซื้อของฝากลูกสาว เสือบอกว่ามาขอซื้อนะลำไย
แก้วเท่าไหร่
ให้ให้ทองคำ
แก้วละยี่สิบ
นั่น
มันจะได้สีสวยๆ
<laughs> โอ้โห สั่งได้ สั่งได้
อันนี้อีกนิดนึง
มันจะได้สีสวยๆไง
บอกกระเจี๊ยบอร่อยมาก เสือ เขาบอกกระเจี๊ยบอร่อย
เอาสามรสเลยไหม น้ำสามรสไปเลยไหม
มันจะเยอะไป
<chuckles>
นี่เห็นไหมมันเป็นสีแบบนี้คุณผู้ชม
โอ้โห
ว้า
เลิศเลิศ
ว
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
รสมากเสือ
เธอ เธอ
สวย
ถ้า
เลิศมากเลย
ไหมสวยไหม
ถ้าเอาสีส้มใส่ยิ่งจะสวยกว่านี้นะเสือ
<laughs>
สีโทนนะ
นี่แหละกำลังสวยเลยเนี่ย
อืม
ว้าว
เป็นน้ำทูโทน
อ่ะ
เปรี้ยวอมหวาน
อืม
เออเขาบอกว่าเขาจะกินเปรี้ยวอมหวาน
ใช่ใช่ เขาอยากกินเปรี้ยวอมหวาน
เออเพราะเมื่อกี้กินมะปรางหวานเกิน
เออ
เนาะ
ได้กินสมใจแล้วเปรี้ยวอมหวาน
เออ
อืม อ่ะ จัดไป โอ้ สีสวยมากเลยนี่ไง โอ
ไหมสีส้วยมากเลย เอฟซีดู
โอ้โหดูดูดู
ว้า
สีสวยมากเลยดู
ว
เข้าใจ จะเข้าใจเนาะเจ้าเนี่ย
เข้าใจคิดเนาะ
เออ เอาไม่เข้าใจไง
อืมอ่ะเฮงเฮงมันมันอีกด้วยนะ
เออ
เออ
อืมอร่อย
นี่
แหกมันให้เขาอีกแล้วนะเสือเราอ่ะไม่แหกมันแล้วสองเจ้าแล้ว
อร่อย
อร่อย ถ้าใส่น้ำส้มลงไปเปรี้ยวเลยนี่นะ
พอดีเลย สีมันสวยเลย
เนี่ย ไป